อดัมฟาร์มสวัสดีจ้าแปดโมงกว่าของเสาร์วันเสาร์ที่ สิบห้า สิบห้าบ่สิบหก <laughs> ขอโทษจ้ะ สิบหกธันวาคมหกหกสวัสดี
วันเสาร์ว่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟซี ครับ ที่น่ารัก
ขอให้
ร่ำรวย ถูกหวยเดี๋ยวตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังคะ
วิธีเลี้ยงกวางด้วยเปลือกมันล้างครับ
โอเค เชิญค่ะ
เลี้ยงกวางด้วยเปลือกมันล้างเด้อ
เชิญรับชมกันเลยค่ะ
มาเบิ่งกวางกันเลยครับผม ตอนนี้ลืมกันไก่ครับ เดี๋ยวกันไก่มาปาดก่อนครับ เบิ้งกวางทองอ่อนๆครับทองอ่อนๆครับ
เบิ้งกวางถ่าค่ะ
เดี๋ยวตัวทองอ่อนๆครับอยู่นี่ครับ
นี่อุ้งอิง
ผมยิงแท่งเขาไป
ยัง อันนี้คนนี้พารวยนะคะ พารวยเก้าเดือนไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ดนะคะ วันนี้สิบหกก็ เก้าเดือนห้าวันนะคะ พารวยพารวย พารวย กินไหมเปลือกแตงโมฮะ หรือไม่กินกินเปลือกมันล้างเอาดอกลูกว่ะ พารวยคนนี้อุงอิงน่ารักกว่าค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดเดือนกว่านะคะอุงอิง อุงอิงพารวยมี เอฟ ซี ฝากความคิดถึงมา บ่ได้บ่ค่อยได้ทายลูกขอกกำไรให้เบิ่งเนาะค่ะเด็กน้อย พารวยบักหลานนี่ใหญ่ละเด็กเก้าเดือนกว่านะคะพี่น้อง ค่ะ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว คันแม่นขายกระโตละสองหมื่นแล้วรุ่นนี้
เปลือกแตงโมครับตอร์ปิโดครับ
เปลือกแตงโมนะคะ พูละหน่อยลูก กินแล้ว ไม่กล้าไม่ได้กินเด้ หยิบเอาจากมือเลย <laughs> ตัวน้อยบ่คุณ ตัวน้อยบ่เคยมากินใส่กับมือ
ลึกเอาครับเดี๋ยวก็เชื่องเองเนี่ย เดี๋ยวว่าไปใส่ดอก เดี๋ยวน้ำเมาเนี่ยล่ะ ยัดเขาโลดเนี่ย
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องในจ้า
อินดรีอินดรีไปเข้าไปกินเข้าไปคอกเลยลุงเร็ว เดี๋ยวเปลือกมันล้างมาให้เร็ว มือละสอบครับยังอยู่กวางทิพสามตัว
มือว่านเฮาไห้ตอนเช้าน่ะเฮาไห้บ่บ่เบิดสอบบ่บ่อยู่ค่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งครับ
รอบค่ำได้มาไห้อีกนะคะ
เพราะบ่มีหยาให้
รอบค่ำได้
เพิ่นอัดเลย
รอบค่ำได้มาไห้อีก ซื้อมาแตะใส่คะ
ซื้อมาแต่โพ้นท่องจังหวัดเลยครับ
คือเครื่องแท้คะหมวกใบนี้ค่ะบ่เห็นหนาเห็นหนวด
โอ้มัน มันห่อนนะครับมันห่อนถอดมาได้แล้วครับห่อนแห้งนะพี่น้องทั้งบุญห่อนมาเนาะ เบิ่งอยู่ทั้งใดเนาะห่อนบ่ครับ ห่อนแห้งนะครับอยู่บัวขาวนี่ หนาหนาวจังใดครับ ปาดยากยากครับนี่
ปาดห่วงแล้วก็กระตุกเลยครับเจ้าของปาดบ่เป็นเขาเฮ็ดห่วงให้อยู่ครับ นานสั่นล่ะครับ
เศษนี่ก็พยายามนะครับนี่อย่าทิ่มแท้ๆนะครับนี่ ตายนะครับนี่
เศษยังค่ะเอามาเบิ่งให้ลูกพี่น้องเบิ่งมา
เศษไฟเศษ พลาสติกเศษ
เศษทุกเศษ
เศษที่ว่ามันยานั่นละ
ค่ะเพิ่นกินเข้าไปเนาะมันจะตายได้นะคะพี่น้องค่ะ
เศษแท้ครับ นี่ ถุงยังสินี่นี่ ปาดออกแล้วไปทิ่มนอกคอกเลยครับนี่นี่ทีนี่ แฮมกินนี่เสร็จ ก็
กระสอบละมันหมักยีสต์กระสอบละห้าสิบห้าซื้อมาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ห้าสิบห้าบาท หลายครับหลาย ช่วงเบิดกับเบิดเพื่อนหรอวะ
ช่วงมันแพงก็หอดแปดสิบพุ่นละ
มามาพาพี่น้องมา มาสิ นี่ให้เพิ่นเบิ่ง ให้ไปเลย ให้ไปเลยครับ
กวางของเรา ตอนนี้มีสิบสามนะคะ สิ้นปีคิดว่าทยอยออกลูกอีกนะคะเจ็ดตัวนะคะ อันใดก่อนที่พ่อว่าน บ่ได้บอกบ่ได้บอกท่านผู้ชมนะ
ว่า
ที่ตั้งบอกหรืออหย่างที่ตั้งของฟาร์มบอกหรืออหย่าง
บ้านบัวขาว
ที่ตั้งบ้านบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ตำบลบัวขาวอำเภอศรีนารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นี่ค่ะ มัน
นี่แหละนี่ นี่นี่ทีนี้เอาทิมนะครับนี่ เศษฟางนี่เศษนะครับนี่ พี่น้องนี่เห็นมาจังไดนี่
เอามาลูกมากินเร็ว มากินมากิน มากินแล้วลูกมากินแล้ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เปลือกมันล้างหรือมันหมักยีสต์ งามบ่คะว่าได้มาถ่ายทางในโดนละ นี่แหละค่ะเฮากะ เอา อย่าไปเหยียบหลานแม่ลูกไอวี่นี้แม่บ่รู้โตว่ากวางสิเหยียบ ไอวี่ ไอวี่ ไอวี่นี้ นี่ค่ะหลานชายมานำ นี่ค่ะเอากินลูกกิน ให้มันหมักยีดแทนหญ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นะคะ กินลูกกินอิ่มบ่หมู่บ้านพอมาให้อีกรอบคำนะคะมาเทให้เพิ่น เขามาซองเบิงลูกรอบคำรอบแรงแล้วก็มาเทให้เพิ่นอีกนะคะ มาลูกมากินเร
กิน็ดีป่ะ
ว
กินดีป่ะ
กะกินอยู่
เด้อลูกเด้อ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวบอกจะไปตัดหญ้ามาเสริมหาจังหน่อย
มานี่ค่ะมาให้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ
ครับผม
ถามว่าเปลือกมันล่างนี่มันส่วนประกอบหยังแน่ค่ะ
เปลือกมันล่างบ่
มาทางนี้ค่ะที่ทายค่ะมันจังบอดย้อนแสง
เปลือกมันล่างก็มีหนึ่งเปลือกมันล่าง ที่ที่เขาเจ้าเอาออกจากโรงงานน่ะ เป็นเศษเป็นเศษน่ะมามักเขาเจ้าก็มามักมันก็ที่มี น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะไหมแล้วก็ อี เอ็ม อี เอ็ม ก็ใส่แล้วกากน้ำตาลครับมันที่มีส่วนผสมของเขาเจ้าแค่นี้แหละครับต้องผสมจากไหนบุ๊ เขาตกไปเบิ่งใน YouTube อีกเท่านึง เขาซื้อเขามาจากซื้อเขาก็ซื้อมามักเอง
ฝากช่อง
ฝากช่องอดัมฟาร์มกดติดตามกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งด้วยค่ะ
กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
แมงแมงมันหลายกันจูให้ครับวันนี้ครับ